วันนี้วันที่10เดือนตุลาคม2,563นะครับวันนี้หลวงพ่อเจ้าวาดวัดหัวเวียงลังสีได้มาตักบาตรเช้าเป็นอันดับแรกนะครับอันดับแรกนะครับรับรับบิณฑบาตนะครับรับบิณฑบาตรเป็นวัดแรกเลยนะครับพี่น้องทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็ได้ออกมาเพื่อ หนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราเป็นการทำบุญทำกุศลเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มทานให้กับตัวตนลูกหลานครอบครัวนะครับครอบครัวด้วยพลังอำนาจแห่งบุญแห่งทานด้วยพลังอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของบุญของทานสัพพุทธานุภาเวนะสัพพัมมานุภาเวนะสัพพสังขานุภาเวนะ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ได้กระทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาระวปัจจัยอํานวยอวยชัยให้พี่น้องทุกท่านที่มาตักบาตเช้า,ชชาในวันนี้ตลอดทั้งคุณละมุนเหิรเนอร์คุณเยอเกิลทิสเลอร์ประเทศเยอรมน,นีคุณสุชาดาดินจันคุณวิทยารอบครอบคุณภูริตาทารพันธ์การบินไทยอาการบินจังหวัดตากจำกัด ังหวัดตากนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภาระปฏิพานทนสารสมบัติสมบูรณ์ปูนผลด้วยลาบยศสรรเสริญสุขมีสัพพทุกสัพพโศสสัพพโรคสัพพภยัยสัพพเครสเนียดยันไรทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ขจัดปัดเป่าไปด้วยพลังอำนาจแหง่งบุญแห่งทานนี้มีแต่โชคลาภวาสนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ด้วยเทินพุทธังขอให้ร่ำรวยทำมังขอให้ร่ำรวยสังฆังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเทินขอให้พี่น้องทุกท่านได้รับอาบุญกุศลในวันนี้ทุกทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยเทิน